หิมาลัยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งหลังคาโลก ศูนย์รวมต้นน้ำเสมือนหอเก็บน้ำเลี้ยงชาวโลก เป็นที่รวมแห่งความงามธรรมชาติสร้างสรรค์ เป็นกระดูกสันหลังของระบบภูเขาทั้งหมด และที่สำคัญนั้นมีความเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นที่ประทับของเหล่าเทพเจ้า ซึ่งถือเป็นเรื่องราวลึกลับที่มีเพียงกาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ ติดตามหาคำตอบไปพร้อมๆกันในปริศนาลึกลับ หิมาลัย หลังคาโลก หนึ่ง เทือกเขาหิมาลัยได้รับการขนานนามว่าหลังคาโลก หิมาลัยเป็นคำสันสกฤตแปลว่าที่อยู่ของหิมะ เทือกเขาหิมาลัยทอดตัวยาวจากยอดเขานัมเซบาวา ยอดเขาทรงพีระมิดสีขาวที่หนาวเย็นในป่าทางภาคเหนือของแคว้นอัสสัม ไปทางตะวันตกตามขอบที่ราบสูงทิเบต ผ่านภูฏาน สิกขิม เนปาล และลาดัก ไปยังนังกา พารบัต อันเป็นเสมือนปราการใหญ่ด้านตะวันตกในปากีสถาน รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร โดยยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาหิมาลัยด้านนอก ซึ่งทอดไปทางใต้นั้นสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ทางเหนือของยอดเขาเหล่านี้ คือเทือกเขาหิมาลัยส่วนเล็ก ซึ่งสูงประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร โดยเฉลี่ยมีหุบเขาชันสูง เก้าร้อย เมตร อยู่ระหว่างเทือกเขาทั้งสองนี้ หิมาลัยหรือที่ราบสูงทิเบต หรือที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต หรือที่ราบสูงชิงซ่าง ส่วนในประเทศอินเดียเรียกว่าที่ราบสูงหิมาลัย เป็นที่ราบสูงกว้างใหญ่ในเอเชียกลาง และเอเชียตะวันออก รวมถึงจีนตะวันตก โดยในจีนตะวันตกกินพื้นที่เขตปกครองตนเองของทิเบต ส่วนใหญ่ในมณฑลชิงไห่ มณฑลยูนนาน ตะวันตกเฉียงเหนือ มณฑลเสฉวนฝั่งตะวันตก และมณฑลกานซู่ตอนใต้ ส่วนแคว้นอินเดียกินพื้นที่ในลาดักกับสปีติ และประเทศภูฏาน ที่ราบสูงนี้กินพื้นที่จากเหนือลงใต้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร รวมทั้งจากตะวันออกไปยังตะวันตก สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ทั้งนี้หิมาลัยมีพื้นที่โดยรวม สองจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นที่ราบสูงที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในโลก ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล และล้อมรอบด้วยเทือกเขา ทำให้ที่ราบสูงทิเบตมักถูกเรียกเป็นหลังคาโลก สอง เป็นศูนย์รวมต้นน้ำเสมือนหอเก็บน้ำเลี้ยงชาวโลก หิมะและกลาเซียในหิมาลัยและบนทิเบต เป็นต้นธารของแม่น้ำใหญ่ร่วมสิบสายของเอเชีย เริ่มจากตะวันตกสุด แม่น้ำสินธุ และแม่น้ำสัตเลจในปากีสถาน แม่น้ำคงคาในอินเดีย แม่น้ำพรหมบุตรในบังกลาเทศ และสารวินและอิราวดีในพม่า แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านหลายประเทศ และลงทะเลที่เวียดนามตอนใต้และยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเหลืองที่ไหลลงทะเลที่ซานตง และแม่น้ำแยงซีเกียงที่ไหลลงทะเลใกล้เซี่ยงไฮ้ นอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีธารน้ำแข็งหมื่นกว่าแห่ง และลักษณะทางภูมิศาสตร์กับระบบนิเวศอื่นๆ ที่ทำหน้าที่เป็นหอเก็บน้ำและรักษาท่าน้ำ ทำให้บางครั้งจะมีการเรียกบริเวณนี้ว่าขั้วโลกที่สาม ทั้งนี้เพราะมีทุ่งน้ำแข็งที่มีน้ำจืดสำรองขนาดใหญ่นอกเขตขั้วโลก ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนในที่ราบสูงทิเบต ทำให้มีความสนใจในทางวิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น ทั้งนี้ผลการศึกษาวิจัยชิ้นใหม่โดยคณะนักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐ พบความหนาของผิวธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัย รวมถึงบริเวณยอดเขาเอเวอเรสต์ บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล เจ็ดพันเก้าร้อยหก เมตร ลดลงมากถึง เก้าสิบสี่ เมตร นับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือประมาณ ยี่สิบห้า ปีก่อน ภาวะผิวธารน้ำแข็งละลายบนเทือกเขาหิมาลัย ถือเป็นอัตราการละลายเร็วกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดการไว้ถึง แปดสิบ เท่า เนื่องจากสภาพอากาศโลกร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาม ศูนย์รวมความงามธรรมชาติ ยอดเขาหลายยอดของเทือกเขาหิมาลัยสูงตระหง่านเหนือแนวหิมะที่ไม่เคยละลาย ดังนั้นตอนกลางวันเมื่อแสงอาทิตย์แรงกล้าส่องกระทบหิมะบนยอดเขา เกิดเป็นประกายขาวโพลน ตกเย็นเมื่อพระอาทิตย์คล้อยจะลับขอบฟ้าด้านตะวันตก แสงจะส่องยอดเขาเป็นสีแดงเรื่อ และทอดเงาไล่ตามกันไปบนเทือกเขาสีชมพู ขณะที่ถึงเวลากลางคืนความมืดเข้ามาเยือน จะมองเห็นแนวยอดเขาสีดำเป็นหยัก ตัดกับท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงระยิบระยับของดวงดาว มองดูสวยงาม นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นดินแดนอันเต็มไปด้วยศาสนาและเทพนิยาย รวมถึงเป็นที่ประทับของเทพเจ้าในศาสนาพุทธและฮินดูอีกด้วย สี่ เป็นที่ประทับของเหล่าเทพเจ้า ในเทพนิยายฮินดู ดินแดนนี้มีชื่อว่า เทพยภูมิ หรือดินแดนแห่งทวยเทพ โดยยอดเขาเการีศีงการ์เป็นที่ประทับของพระศิวะผู้เป็นมหาเทพยิ่งใหญ่ และพระมหาเทวีมเหสี ผู้เป็นธิดาแห่งขุนเขาหิมวัต พระศิวะและพระมเหสีไม่ได้เป็นเทพเพียงสองพระองค์เท่านั้นที่ประทับอยู่ณเทือกเขาหิมาลัย ตามนิยายปรัมปราทางศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ภูเขาพระสุเมรุอยู่ใจกลางโลก มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวอื่นๆ โคจรรอบ ชาวฮินดูถือว่าภูเขาไกรลาสเป็นเทือกเขาหิมาลัยในทิเบต นั่นคือเขาพระสุเมรุ ยอดเขานี้เป็นที่ประทับของท้าวกุเวระ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวย เทพเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติบนโลก และเป็นราชาของเหล่ายักษ์พระอินทร์ ซึ่งเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาฮินดู สมัยแรกก็ประทับอยู่บนเขาพระสุเมรุแห่งนี้ เป็นเทพเจ้าแห่งอัศนีบาต ผู้นำมาซึ่งฝนและความอุดมสมบูรณ์สู่แผ่นดิน เล่ากันว่าอำนาจลึกลับของขุนเขาได้จูงใจให้นักท่องเที่ยวผู้บันทึกการเดินทางมาเยือนดินแดนแห่งนี้ในปี สี่ร้อย หลวงจีนฟาเลียนมาค้นหาความจริงเกี่ยวกับศาสนา ขณะที่ชองบัพติสต์บรูกินยงดาวี นักภูมิศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเขียนแผนที่ซึ่งตรงกับความเป็นจริงและเก่าแก่ที่สุดในทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ส่วนช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า พรานล่าสัตว์จากอินเดียของอังกฤษผู้เดินทางไปยังบริเวณนี้เพื่อล่าเสือและหมีกลับมาเล่าตำนานท้องถิ่นเรื่องรอยเท้าแปลกๆบนพื้นหิมะ อันเป็นสิ่งแรกที่แสดงว่าอาจจะมีเยติหรือมนุษย์หิมะอาศัยอยู่ ช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ชาวโลกตะวันตกรู้จักยอดเขาลูกใหญ่ที่สุดในนามยอดเขาที่ สิบห้า แต่สำหรับอินเดียแล้วมันคือสันคมาศหรือสาครมานทาหรือสวรรค์ชั้นสูงสุด และสำหรับชาวทิเบตยอดเขานี้คือโชโมลุงมาหรือแม่พระธรณี ห้า เป็นแดนกั้นไม่ให้คนจากแดนใต้ผ่าน เทือกเขานี้เคยเป็นแดนกั้นไม่ให้คนจากแดนใต้ของเทือกเขาผ่านไปสู่เมืองซามาแคน บุคารา กัสกา และโคตัน อันเป็นเมืองมั่งคั่งตามเส้นทางแพรไหมตอนเหนือ ปัจจุบันเทือกเขาหิมาลัยยังชวนให้นึกถึงดินแดนอันสาบสูญ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถไปถึงได้ และเป็นที่อยู่เฉพาะสำหรับนักพรตผู้เพ่งความวิเวกสันโดษ และมนุษย์หิมะที่น่าเกลียดน่ากลัว ในช่วงศตวรรษนี้เทือกเขานี้กลายเป็นจุดหมายอันสูงสุดของบรรดานักไต่เขาในทุกหนทุกแห่ง ทั้งเพราะไม่มีดินแดนใดในโลกที่มียอดเขามากมายเท่าทวีปเอเชียตอนกลาง โดยมีแนวเขาหกเทือกเขาประสานกันเป็นแนวโค้งกว้างขนาด หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ทอดยาวไปตามส่วนบนของอนุทวีปอินเดีย เทือกเขาใหญ่ที่สุดคือเทือกเขาหิมาลัย หก หิมาลัยเป็นกระดูกสันหลังของระบบภูเขาทั้งหมด เทือกเขาหิมาลัยเป็นกระดูกสันหลังของระบบภูเขาทั้งหมด ส่วนที่สูงที่สุดอยู่ในประเทศเนปาล เทือกเขานี้เป็นศูนย์รวมยอดเขาสูงสุดถึง เก้า ยอด ในจำนวน สิบสี่ ยอดเขาสูงในโลก บรรดายอดเขาสูงคือ ยอดเขาเอเวอเรสต์ สูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบหก เมตร ยอดเขากันเชนจังกา สูง แปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เมตร และยอดเขาอันนะปุรณะ สูง แปดพันเจ็ดสิบแปด เมตร ตอนเหนือของเทือกเขาหิมาลัยส่วนกลาง และยังมีเทือกเขาอีกแนวหนึ่งคือ เทือกเขาเททิส หรือเทือกเขาหิมาลัยแห่งทิเบต ซึ่งเป็นพรมแดนใต้สุดของที่ราบสูงทิเบต อันกว้างใหญ่ไพศาล ซากดึกดำบรรพ์ของปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆที่ขุดพบในเทือกเขาหิมาลัยพิสูจน์ว่าหินซึ่งประกอบขึ้นเป็นภูเขานี้เกิดจากซากทับถมในทะเลระหว่าง หกสิบห้าถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีมาแล้วซากเหล่านี้เป็นพื้นมหาสมุทรเททิสโบราณต่อมาแผ่นเปลือกโลกซึ่งเป็นที่ตั้งประเทศอินเดียเคลื่อนขึ้นไปทางเหนือและชนเข้ากับแผ่นดินใหญ่ของทวีปเอเชียเป็นผลให้แนวภูเขาหิมาลัยถูกดันสูงขึ้น การศึกษาด้านธรณีวิทยาชี้ว่าเทือกเขานี้ยกตัวขึ้นอย่างน้อยสามช่วงช่วงแรกเกิดขึ้นประมาณสามสิบแปดล้านปีมาแล้วเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยส่วนกลาง ส่วนที่สองระหว่างเจ็ดถึงยี่สิบหกล้านปีมาแล้วเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยส่วนเล็กและส่วนที่สามเมื่อเจ็ดล้านปีมาแล้วเกิดเป็นเนินเขาแนวขอบแผ่นเปลือกโลกนี้เคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องในช่วง หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่ผ่านมาภูเขาเหล่านี้สูงขึ้นกว่าเดิมถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เมตร ขณะที่บางยอดมีชื่อเกี่ยวกับเทพีแห่งสวรรค์รวมถึงยอดโชโมละรีหรือเทพีแห่งภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์และยอดอันนะปุรณะหรือเทพีแห่งภักษาหารจึงคาดได้ว่าเทือกเขาหิมาลัยนั้นจะต้องปรากฏในคัมภีร์ศาสนาโบราณจำนวนไม่ใช่น้อย เจ็ด ยอดเขาหิมาลัยแหล่งลี้ลับที่รอเวลาพิสูจน์ ชื่อเอเวอเรสต์นั้นรัฐบาลอังกฤษเป็นผู้ตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์จอร์จเอเวอเรสต์ประธานกรรมการการสำรวจของอินเดียผู้นำคณะไปสำรวจหาความสูงของภูเขาในแถบเทือกเขาหิมาลัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ จอร์จ แมเรรีกับแอนดรูว์ เออร์ไวน์ผู้ร่วมปีนเขาอีกคนอาจเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ยืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่ทราบแน่ก็คือพวกเขาปีนขึ้นไปเกือบถึงยอดเขาแต่ปรากฏว่าเมฆหมอกหนามากจนคณะติดตามมองไม่เห็นและทั้งสองคนหายสาบสูญไป สามปีต่อมาผู้พิชิตยอดเขาครั้งแรกที่มีหลักฐานแน่นอนเป็นคณะชาวอังกฤษนำโดยจอห์นฮันต์การพิชิตยอดเขาครั้งล่าสุดนั้นสำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยชาวนิวซีแลนด์ชื่อแอดมันด์ฮิลลารีและชาวเนปาลชื่อเซอร์ปาเทนซิงนอร์เก จากนั้นบรรดานักไต่เขาพยายามพิชิตยอดเขาสูงสุดนี้อยู่เสมอแต่มีเพียงส่วนน้อยที่ได้ไปเหยียบบนหลังคาโลกส่งผลให้เทือกเขาหิมาลัยโดยเฉพาะยอดเขาเอเวอเรสต์ยังคงเก็บความลี้ลับอยู่จนถึงทุกวันนี้เพราะที่นั่นเชื่อกันว่ายังเป็นอาณาบริเวณสำหรับทวยเทพและบางทีก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นดินแดนของเยติซึ่งความจริงทั้งหมดนั้นกาลและเวลาเท่านั้นจะเป็นผู้พิสูจน์ครับ